เอาละครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับชาวคนรักไพ่นะครับ เราจะมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งครับ ที่เกี่ยวกับคนรักไพ่ควรจะต้องมีนะครับนั่นก็คือนี่ครับ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดไพ่นั่นเองนะครับตัวนี้ในไทยผมยังไม่ทราบว่ามีใครเอาเข้ามาขายไหมนะครับ แอปโซลีนนะครับตัวนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เอาไว้ทำความสะอาดกระดาษเนื้อกระดาษนะครับเป็นพวกวอลเปเปอร์รวมถึงพวก การ์ตูน comic ที่เป็นพวกนักสะสมเขาชอบใช้กันนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่าตัวนี้เนี่ยข้างในมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ผมสั่งมาจากเว็บ น่าจะเป็น Amazon นะครับใช้เวลาประมาณ20 วันตัวนี้ตัวกระปุกมันจริงๆก็น่าจะประมาณแค่500กว่าบาทนะครับแต่ว่าพอรวมจัดส่งรวมนำเข้ารวมภาษีต่างๆนานาตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 1,200 1,300 นะครับโอเคเดี๋ยววันนี้จะมาลองแกะรีวิวแล้วก็ไว้จะเอาไปทำความสะอาดให้ดูนะครับนี่นะครับ นะครับนี่ตัวกระปุกมันนะครับ ตัวนี้ก็จะ15 ออนนะครับนี่ฝาน้ำหนักก็ไม่หนักนะครับ ไม่หนักมากดูครับข้างในเป็นยังไงปึ๊บ ดูนะครับ ลองดมกลิ่นดูแล้วนะฮะกลิ่นมันก็จะ บอกไม่ถูกคล้ายๆคล้ายๆผลิตภัณฑ์จาก ธัญพืชเหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองมาดูนะฮะข้างในจะเป็นยังไงครับ ดูนะครับ นะครับ มันก็จะเป็นคล้ายๆดินน้ำมันนะครับ ตัวนี้เท่าที่ผมดูเข้าศึกษาดูในเว็บของทางเมืองนอกดูครับเขาก็จะเอาตัวนี้เอามาแล้วก็ถูกับตัวไพ่ ที่เราชอบหรือว่า ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเนื้อกระดาษนะครับตัวนี้มันก็จะทำความสะอาดทั้งเอาไขมันแล้วก็พวกคราบฝุ่นคราบสกปรกออกไปด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงเราลองมาดูกันครับว่าจะทำยังไงโอเคเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเราลอง มาลองไพ่ดูสัก หนึ่งใบนะครับอันนี้เป็นไพ่ที่ใช้งานมาหลายปีนะครับ ดูนะฮะ ถ้าลองดูกระแสจะสังเกตเห็นว่าโอ้โหนี่ก็จะมีเงาเห็นไหมฮะจะมีเหมือนเป็นคราบ มีเยอะเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูครับว่าถ้าเกิดเราเอาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เช็ดแล้วผลที่ได้รับจะเป็นยังไงนะครับใช้แค่นี้ดูนะครับ ลองเช็ดดูนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราลองดู อันนี้ก็เป็นสำลีแผ่นนะครับเอาไว้เช็ดหน้าธรรมดานะครับไม่ได้ชุบน้ำนะแห้งๆนะครับเพราะว่าจริงๆตัวเนื้อกระดาษเนี่ยมันไม่สมควรจะโดนน้ำเลยนะครับ กลัวเดี๋ยวมันจะเปื่อยจะยุ่ยหรือว่าจะบวมได้นะครับ ลองเช็ดให้ดู โอเค ลองดูนะครับ ลองคิดว่าเนี่ยตอนนี้ จากสัมผัสที่จับนะครับเมื่อสักครู่กับตอนนี้ต่างกันมากๆเลยนะครับเดี๋ยวลองให้ดูนะครับเห็นไหมฮะ โอ้ คราบหายหมดเลยนะครับ เหมือนไพ่ใหม่เลยนะครับเหมือนไพ่ใหม่เลย โอ้ได้จริงๆนะครับถ้าลองได้สัมผัสเนี่ยมันจะลื่นเหมือนไพ่ใหม่เวลาเอามากรีดนะครับเดี๋ยวไว้จะทำรีวิวเต็มนะครับให้ดูตั้งแต่ ไพ่สำรับเก่าที่ใช้กันมาเป็นปีๆหลายปีนะครับใช้มามากกว่า 500-600 ครั้งเนี่ยลองเอามาทำความสะอาดแล้วลองมากรีดให้ดูนะครับแล้วก็ลองมาเปรียบเทียบ before and after กันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็รีวิวในเรื่องของตัว ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดกระดาษเนื้อกระดาษหรือทำความสะอาดไพ่นะครับ ตัวนี้ให้ดูครับ ใครสนใจหรือว่าอยากจะลองซื้อมั่งก็ลองสอบถามได้ครับเดี๋ยวผมอาจจะให้ตัวเอเจนต์หรือให้ลิงก์ไว้นะครับ อันนี้นะครับใช้เสร็จก็เก็บเข้าที่เดิมได้นะครับเอาไปใช้ต่อได้ไม่จำเป็นต้องทิ้งนะครับ อาจจะใช้ได้หลายๆครั้งใช้จนมันเหมือนกับว่ามันรู้สึกเหมือนมันเสื่อมหรือว่ามันด้านไปแล้วมันแห้งไปแล้วแล้วเราก็ค่อยทิ้งก้อนนั้นไปนะครับ ก็ลองดูนะครับโอเคครับแล้วก็ในครั้งหน้าเราก็จะเอาทริปหรือว่าเอาวิธีการ ดูแลไพ่หรือว่ารักษาไพ่นะครับสำหรับคนรักไพ่นะครับว่าจะมีวิธีอะไรบ้างนะยกตัวอย่างเช่นมุดกล่องนี้นะครับโอ้โหผมใช้มานานมากๆนะครับนะฮะ ตัวเนี้ยไพ่มันก็จะถูกเก็บไว้เวลาเรามีการกรีดการสับนะครับ จะให้ดูนะครับเห็นไหมฮะว่ามันโก่งเลยนะครับเนี่ยโอ้โหแทบจะเรียกว่างอเวลาเราสับเรากรีดไพ่เนี่ยมันก็จะไม่ smooth แล้วนะครับนะฮะแล้วก็ไพ่ก็ติดด้วยวิธีไพ่ติดเราก็มีวิธีแก้นะครับเดี๋ยวยังไงก็จะลองติดตามกันไปนะครับว่าอย่างถ้าเกิดว่าไพ่งอเนี่ยจริงๆเราก็มีอุปกรณ์นะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะเตรียมวิธีการก็คือทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวจะแนะนำแล้วก็สอนวิธีใช้นะครับใช้ในงานง่ายๆหาซื้อได้ตาม เว็บไซต์ออนไลน์ทั่วไปเลยนะครับ ครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับบุญรักษานะครับ